ดูฮะเลี้ยงปลาด้วยใบตำลึงฮะโอ้โหดูฮะ ตะเพียนมีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้โหดูตัวใหญ่มากเลยไปละ ลากไปทั้งสายเลย ทั้งเครือ ชอบมากฮะตะเพียนเนี่ย ใบตำลึงเนี่ยโอ้โหมันกินง่าย ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ แถมเครือตดหมูตดหมาไปด้วยโอ้โหเพิ่มพลังเลยฮะ เป็นปลาสมุนไพรไปเลย เลี้ยงปลาแบบธรรมชาตินะ ก็ช่วยกำจัดเรื่องของวัชพืชด้วยนะเนี่ย ตำลึงที่มันขึ้นคุม กอไม้ของเรานะ ก็เอามาให้ ปลากินซะ นี่ โอ้โหมี
เอานั้นนะ
มีเต่ามีเต่าเดี๋ยว
พี่คนนั้นนะ
ไหนคนไหน นี่
ดีมากเลยลูก
น่ะนี่ โอ้โหเนี่ย นั่นปลาตะเพียนมากันเพียบเลย
พี่
โอ้โหโดนอะไรอะไรตัวใหญ่อยู่ข้างล่างน่าจะเป็นปลาแรด ของชอบของชอบ อ้าวปลาแรดพุ่งไปแล้วฮะในตัวนี้เนี่ยดูนะฮะดู มีอะไรมีตัวใหญ่ดักรอ นี่ น่ะกินตัวนี้ก่อน
ช่วงนี้เจใช่ไหมเลยให้อาหาร
ช่วงเจเลยให้อาหารเจฮะเนี่ย โอ้โหเนี่ยโน่นโน่นฮะ โอ้โห
อุ้ยชนกันชนกัน
โอ้โหโน่น เอาเจ้าปลาแรดด้วยตัวใหญ่มากๆเลย เนี่ย โอ้มาแล้วครับปลาแรดเผือก ไม่ได้เห็นมาสนาน เนี่ย มาแล้วมาแล้ว นึกว่าหายไปไหน ดูโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่มากๆเนี่ยปลาแรด โอ้โห ปลาตะเพียนเรียบรีบเลยฮะรีบฉวยเพ่นเลยฮะนะโอ้โหแป๊บเดียว แป๊บเดียวหมด อย่างเงี้ย เพราะ เจ้าปลาแรดตัวใหญ่เข้ามา คุมพื้นที่ไว้แล้วนั่นโอ้ยปลาตะเพียนตัวนี้ใหญ่มาก เนี่ย นะฮะ ก้านก็ไม่เหลือนะไป จัดให้หมด ตัวนี้เป็น ใบตำลึงนะ ส่วนก้านนี้เป็นเครือ ตดหมูตดหมาหรือว่ากระพังโหม นะหมดเหมือนกันนะ ใบอะไรเอาลงไปก็หมด อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ